สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศ
มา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 กินอันนี้พี่กินข้าว
หามถุยาปะลุงกันลูก หาด
ไปลูก
ปะลุงปะลุงพันหานก้นใส่
ลูกมานี่ลูกแก้วตา
นี่ปลาลุง
แก้วตา
ใบป่า
แล้วจะแม่ยม
ใบป่าลุง
อันนี้ไปละโอ้โห
ไปไปไปหาพ่อหา
ลุก
อือ
แม่มึง
ไปไว้
หือ
อย่าเพิ่งมานะ
พูน
ไปหาประตูมา
อืม
มามา
พูน
เนี่ย
ถุยาปะลุงนะแม่ลูก
เขาเอิ้นมาเลยแม่ เป็นจุนสุญญาปลุง
หามหาม
อันนี้ก็จะนั่นนะ
ป่าลุง
สบายดี
แก้วสบายดีป่าลุงเร็ว
ที่ดัง
ปะเต มีซองผ้าพี่น้อง อันนี้คือก้อยไข่หมูแดง อืม
ก็กินแล้วก็มา
แม่น้องแทนสีพี่น้อง
แซ่บ
อืม
โลสามร้อยผมได้ไข่หมดแดงเลยบ่
แซ่บพี่น้อง
โลสามร้อย
ป้าพี่น้องโลละสามร้อยว่าซะ
ไปแล้วไปสามร้อย
ลุงเพิ่นได้ยินว่าโลละสามร้อยว่าซะ
ถ้าไม่ได้พูดดู
ไปบอบังคับไปนั่งพาผูไปบ่ต้องมาวน
สามร้อยเก้า
ไปไปพาผูไป
โลละในหัด
อยู่บ้าน
เราอยากกินกับ
ไปไป มีสองผ้าพี่น้องเอ้ยผ้าหนึ่งในทางนี้
กินเมื่อนะกะ
ผ้าหนึ่งในทางข้าวเจอ้วนพี่น้อง
กินต้มไก่แห้งกินต้มน้ำแดงกินไปทอดของหมอ
ใช่อยากกินกระเพาะเนาะ นาว่า
ผ้าหนึ่งแม่น้องแทนอาจสิขาวผ้านี่พี่น้องแกงเนาะ
เราอยากลากมืออีแม่
แกงหน้ำใหม่รวมพี่น้อง มาพี่มาพี่มามามาพี่
กินแห้ง
คืนมันเจ็บอันนี้
เจ็บคอ
คออืม
กินหนองนาว
ใส่ต้มไก่
อันยืนคือยืนที่ลูกยืนที่ปี
ต้มโพด
ถ้าตำหูเงินบ่ บ่ตำเนี่ยมันนั่งแล้วเขา ถ้าเขาใช่ลูกถ้าเขาใช่
ไปขึ้นมาไว้มาไว้
ถ้าเขาใช่ อืม
แก้วแก้วแก้วเอาแต่นี่นะย่านโค้มค่าตั้งกล้องสาว
มามาลูกมาเป็น
นันเด้นันเด้นันเด้นะ
ชอบ เขาถ่ายคลิป
ไปขึ้น
เอาโลดเอาแบ่งให้มันโลดเอาเอา ความแล้ว เราแมงมาอยู่เลย
อ่ะบักฮันนั่งขางนอก
อุ้ยเธอเธอ
ใส่รออยู่
บักฮันนั่งขางนอกพี่ลูก
บอกโอ้ย อย่าเห็ดกับเอื้อย
เออได้แม่เอาให้เออนั่งขางนอกมึงแน่พี่น้องกินยังนั่นน่ะ
ไม่ได้พะเลน้องเอื้อย ภาพนิสัยบอดีเด้
สบายดีพี่น้องแม่แทนกับหัวหยุ่งหัวยองพอยังสบายดีป้า
เอื้อยตุ๊กก็ให้เล่นอยู่ป้า
แม่น้องแทนทำกระซาหัวมาพี่น้องจ้าอาบน้ำเพราะว่า
มันสบายดีได้เปิดเขาแห้งพวก
พอบรรยากาศมันหนาวเนาะ
อยากกินดับเบิ้
ทอนไปจะกินตำมะฮุ่งไปเอาจานมาแบ่งกันเด้อ
ล
โอ้กระปูกระเบิดเลย
มันทุกคนจะบอกกินเตะ
เออเดี๋ยวนี่นี่นี่ให้มันเย็นก็ลูก
ไอแต่น้ำก็มีเด้อ ว่าบ่ฮู้เรื่องเด้อตุ๊กตีเด้อ
ทางนั้นฮัด
พี่น้องพี่น้อง เออตุ๊กบอกว่าตอนไหนตอนแรกไปเบิ่ง
ทางนั้นฮัดไปหาพักทางนี้กิน
มันห่อนแล้วมันห่อนแล้ว
มันเย็นให้มันเย็นก่อน วุ่นวายหน่อยจักหน่อยพี่น้องจ้าพอยัง
กินแล้วเขาบอกไป
เด็กหน่อยก็ลาย มีใหญ่นี่คือสิลาเอาลากเอาเลยเนาะ
โอ๊ยมาของไทยจุ๊บ ไปไปแม่สบายดี
ก็บอกกินแล้ว
ดี
ให้มันกิน
ตุ้ย ขอบคุณเก็บไว้นะตุ้ย
นี่ส่วนปลาหมึกตอนนี้
ฮะ เก็บไปใส่อ่อน
ขอบคุณ แค่ละเก็บไว้เด้อ
ให้เก็บไว้ให้บ่
มาเบิ้งลูกมาเบิ้งเบิ้ง
เก็บเก็บไว้เขาปาดเครื่องเนาะ
ไม่เท่าขึ้นมาไม่เท่า
มันมันเด่นเลยค่ะ
ขึ้นมา ไม่ใส่ขึ้น
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ดอก
เอามาครึ่งบอก
เอาเกียร์ปูหันอีกแล้ว
เอาปากเครื่องอะไรเข้าไปสอย
อีไม่ใหญ่เอาออกข้างในเจ้าผู้บไดิ
อ๋อ
มันง่ายครับปากเครื่องแล้ว
กินนะ
กินหยังฉัน
กินพันแมลงในหมอข้างใน
เดี๋ยวสอบมันน่ะ
เอาไอ้บอกจะ
ออกไปอยู่ไทย
อะไรลูกกระปูน ไม่อยู่ทางหลังสิ
เข่า
พี่น้องตำหุ่งมาอีกพี่
เขาหน่อยแค่
ยังอยู่แล้วก่อน
น้องจ้า
ยกมาเตียนทำ
ทางพุ่นปัดลายกว่าทางนี้เพราะว่าเฮ็ดซองผ้าพี่
ใช่
อย่า
น้องเพราะว่า
ทั้งตำหุ่งทั้งแกงหน่อไม้
มาอย่ามา ไม่กินข้าว
ทั้งรวม
เอาไป
รวมอัน
เขาจกไปในเขา
ว่ายากได้แก้ว
เอาป้า ป้าเอ้ย
อีน่าอีน่าน้อย
ป้า
เออ
ที่กินบ้าปลาหมึกนี่
ฮะ
อย่ามาเร็ว
พี่น้อง
ยับมาให้แม่จุกนั่งทางนั้น
ทางนี้จะคนทางพุ่นอะเต็มผ้าขาวพี่น้อง
อย่ามา ว่าวยากได้พามือใส่ได้นี่
อืม
ห่วย
โอ้ยโอ้ยไม่เล่นมานี่บัดนี้
นี่ยังเข้าไปกูกระสั่งกัน
แกบุมีทางไปเด้อ
มันไปไปไป
ว่าเขาเล่นมาในนั่งรถ
อย่างนี้เข้าไปเลย
เราไม่นั่งขายต้องขับต้องหัว
เอ้ยตุ๊กบอกว่าย่ำแรงจะเล่นเธอเดียว
ง่าย
ย่ำมึงเว้นมึงหันกันเล่นก้อนนอนแต่ย่ำมึงเว้นน่ะกันอยู่ในถุงหน้าน่ะแม่จะบอกป้าให้เล่นน่ะ
นี่นะ เดี๋ยวครับเอารถ
มันเพชรได้เห็นได้ไทยไหมคะถุง
ใช้ยัง
นี่นี่นี่
เนี่ย อืม
เอาน้ำใหม่ท่งมันไปมาเก็บ
แม่ถุงยาสี
เคลียร์หาอย่างมา
ของใคร
วันนี้แล้วเคลียร์หาอย่างหวะ ยิบขอรถ
ของห้ามมัน
อะไร
มีอยู่ในของมันน่ะ
ตัวป่ากูยัก
คิวดี
ปิ้งตำแซ่บๆแซ่บ
ไหนอ่ะ แรกจะตาม อ่ะลุงเราคือบ่มากินค่ะ เอาบ่หิว โอ้ย
เราเรากินแล้วมันสิไปโมงแล้วอ่ะ
รวม นะ
แซ่บ
ไก่ใส่น้ำยังตักแล้วให้มันเสียก่อน
จาง
ไก่
กินอยู่เลยครับว่ากับคือกินต้มใส่น้ำแดงมา
บอกว่าอ้วนจะไปแล้วกิน
แซ่บแล้ว
ก็นอนห้องหมอ
บอกว่าหมูไก่ บอกว่าหมูก็กิน
ยังบาดเนี่ย ยังบาดเนี่ย
ลูกชายพอจะได้กับปูพี่น้องเอ้ย
แม่ไปหาคนมันต้องกินนะมึงอ่ะ
ร้อย กินแซ่บ
มึงบ่ไปกนกับแม่มึง
เอาเอา
หืม
มันธรรมดาแบบเด้อ
อีหยัง
เออเฮ้ย
อืม
บ่ธรรมดา
อืม
มันนะอุ้ย
เด้อเด้อ
ตัวเคนเออ
เดี๋ยวละ
เด้นี่ลูกนี่
กวางจงไว้ให้แม่มึง
เจ้าก็แพ้เขาได้ลูก
ไว้ให้แม่บ้านมึง
มันเก่งกันได้ฮะมันทกมือมันสิคักได้ฮะ
เออ
ใคร
นั่นแหละ
มึงกินเนี่ย
ว่าแค่นั้นจะมาคบมืออยู่เลยกู
อยากจะมาหุ่งเลย
บอ
ยาครบแล้ว
อืม
โอ้กู
นอกจากคือ
จากตะบก
แล้ว
แห้งอันเดียวรอมันจัง
นี่มันแพงเลยพี่ ขนาดอยู่ไทยยังโลละสองร้อย
ว้า
ยัง
แล้วแล้ว
สามร้อย
ไปกินจ้ะ
วุ่นวายนี่จังหน่อย
ลงกินโล
พี่น้องจ้าพอยัง
มันออกมาดีได้ฮะ
เล็กน้อยลาย
กูจะเดี๋ยวเขาละ
เล็กน้อยบ่ลายดอกเล็กน้อยสองคน
เขาละบอกว่าเวลาคนมานะอยากกินยังไม่ซื้อกิโลเด้ออยากยังไม่ซื้อกิโลเด้อ
ยังเบิ่งหน้าคอยเฮ็ดหยัง
ลูกกันนั้น
บอก
บางโม่แบบโอ้ยปุ๋ยอะไร
ว่าเขาผัดบอกบอกมาจุกหวานได้
ใหญ่กว่าโตแล้วนี่
เกิดเพิ่งจับคุณใส่เลย
เอาลูกเขา
บอกมาแต่อยู่ในหัวพี่เทิงพี่
เอาอีบ่เขาลูก
คุณคุณทางป้าคุณลูก
เอาบ่เขาใส่บ่เขา
เอา
เอาไหม
จุกลงได้จีดี
ตะปู
กับปูอยู่ทุ่ง
กระปูเมื่อไรจังชวนที่พ่อเราไปหาคุดลูก
อากาศเย็น
นี่เอา
มันห่อนแบบเริ่ม
ปู
อันนี้
ห่อนนะคะอยู่แล้ว
ว่ามันกินได้
แม่
มันเมื่อบอก
มีกินบะฮุ่งเองนะเฮ้ยลูกตัวนะเฮ้ย
อยาก ไปลูก
ลูกนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวนั่นนะขึ้นมา
เมื่อบอก เมื่อคือเมื่อ
อืมเอาเอา เดี๋ยวจัดใจ เด็ดปะหิน
บืนเออรัดก็บอกให้เขาเอาไปผูกแขน
กินไหมลูก
ผูกแขนรัดละเราเอาไปกัน เจ้าอยู่จะคืนเหรอ
แปดขึ้นเนี่ยน่ะจะคือวัน
แต่คืนบอก
อยู่ในอัน อันเนี้ยหมอเขียน
หาย หาย
อยู่ในห้องหมอเนี่ยเขาก็นับเอา
หาย
เขาอีกอันนี้แหละ
บรินับแล้ว
เขาน่ะนับไหน
เออ
เออ
หอดไว้เนาะ
จะหอดไว้นั่น
พายอยู่กับ
อีลัดอีลัด
ใต้ไก่จะน่ะ
เอาอยู่อยู่หมอกับอยู่กำออกไปออกลูก
แบบนะ โอ้ย
เออไปออกลูกชื่อ
เนี่ยออกไปกลับมา
ผู้ใดตีเป็นผู้ว่าบนนับในแก้ว
ที่นับได้ไหน
เออ
บรินับแล้ว
คอยรัวตาย ในห้องหมอก็นับเอาบอกอุ้ยก็นับเลยแล้วว่ะเบ้ยขอว่า
น้ำบ่ได้กิน
เออ
เออสาวสาวหา
แก้ว
ถึงสิ
มันคือกล้องคนเด้อลูก
เห็ดแล้วลูกเด้อ
น้ำมันจะกินมันจะอยู่พื้นอยู่ไผ่เนาะ
แล้ว
มันจะไปนับเอาก็นับไปเลยแล้วว่ะ อีลัดว่าห้วย
กินดีๆลูกเออให้แก้วให้แก้ว
ขนาดมันเห็นสบายแล้วอีลัดว่ามันจะลายเด็กลายคืนไว้
เออไปเลย
หลายคืนอยู่ของบริกินหอนที่เนาะ
เออก็เนี่ยมันเลยเนาะเขาเราขึ้นไปนั้นก็เลยจะได้นับเนาะ
จงไว้เมื่อแรงมันเลยที่ปีสามคน
ถ้าเขาหลับนะจะเอาเรื่องมอประกอบนะ ไปแล้วมันแบบว่าสามคนสองไก่ไป คือคนที่ตามนะเขียนมาสุดท้าย
แต่เขาเลยนะ
ไปตั้งหินผมตั้งหินเลยนะ ไปแล้วไปตั้งหินถามมันไป
ไปยิบแกมา
น้ำก็พากินไม่ดีตั้งหิน
เสียหลายเลือด
อันนี้กินไม่ดี
เออ
มันก็
เล่นเด็กกับ
บ่แจ๊กว่าสิแก่นะ ไม่หนูแต่มึงเจ้า
ใช่แบบแค่ ผมมันก็ไม่ยาว
ขายสิบบาท
นับทั้งเงินมือได้แล้วจะมาแปดแต่แจกสิเจ็ด
ยิงเลยผู้ชาย
คนนี้
ก่อน
โอ้ยจะไม่ขาย
ผมรับตาสาม
ไอ้บ้านหมูแคนเป็นผู้ชาย
ได้มือนับเอาน้ำแน่แล้วจะวันให้แปดนั่น
หายเลย
ให้มันเขายุ่ง
อยู่ในห้องหมอพายได้
น้ำบอก
มือกินน้ำไม่มือพายที่ไหนเนาะ
แก้ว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 
มีผู้เห็นเด้อ
อยู่กับอันนั้นบ่ได้ดอกกินน้ำห้อนบ่ได้ แบบเดียวกับอีแป้งนั่นแหละเขาอ่ะ
เพิ่นน่ะบอกว่าให้หมู
อีแป้งนั่นกับอีเต้มันเล่าอีแป้งกินน้ำห้อนบ่ได้
เออแล้วมือหาหมอไอ้น่ะ
อะไรแบบนั้น
ที่คนไปกินเขาเบิกกระลูก
น้ำพริกพี่น้องจ้า
โอเคอยู่ไหน
โอ้ย
ใส่หน่วยละค
โอเคแล้วทำไมมือหาหมอ
มันพูดน้ำห้อนบ่ถัก
ฮะ
มันพูดน้ำห้อนบ่แปลกอ่ะ
จักแล้ว อีเต้มันว่าอีแป้งมันอยู่กันบ่ได้มันกินน้ำห้อนบ่ได้แล้ววะมันวะ มือมันจ่อยเลือด
ผู้หญิงผู้ชาย ยิง
มาตัวได้คือผู้ชาย
แห้งหน่อยแห้งแห้ง
ยิงมาได้
จะได้ลูกเขาจะได้ซักยาเนี่ยค่ะแป้งน่ะ
ดีถ้าเราผู้หญิงเลยนะ
เก้าเดี๋ยวนี้น้อยออกลูกเนาะ ลูกพูนคือ
น้อยเขาก็บ่ได้จ่อยได้
มันตีกันเนาะเฮ้ย
เนื้อเขาบ่ได้จ่อยได้
มีวันไม่ได้ไปข้างในเปลี่ยนไปตีไปเตอร์นะ
จะพูดได้ไหม
ยังแล้วจังน้อยละมาดองกินด้วยอัน
เจ้าละว่าอีแป้งบ่ไปบ่ได้อ่อนเจ้าอีแป้งน้อย
ไปไปทั้งผัวทั้งเมีย
อืม
อยากกิน
อืม
แก้ว
นี่นี่ลูกนี่
เดี๋ยวได้พอมา
ไปตื้อจี้จี้แล้วจะว่า
นี่นี่
ต้องได้พอ
คือทหารมาคือไม่ไม่จี้สามหมื่นสามคืน
เคยกาได้ใส่กระลุม
ตำรวจตำรวจมาเดี๋ยวพากันปบบ่ ตำรวจมามือน่ะ
ต้องได้ตัวที่เขา
ว่าเรื่องตี้พี่น้องเอ้ยว่าเรื่องไปงานไปงานสามหมื่นสามคืนแต่ว่าไม่แม่นั้น
เอาแล้วอยู่บ้าน
บ้านอื่น
ว่าอื่นพี่น้องเอ้ย
ว่าบ้านอื่น
เอาโรงพยาบาล
ป้าเจ็บท้องแล้วบัดนี้
ยึดเผาไม่ได้เลย
อยากกินน้
บอกพริกกาเบิดลายหน่วยเบิดสี่หาหน่วยพี่น้องยังบ่เพชรอยู่
เอาไปเอารถทุ่งในถูกมีอยู่
อ่ะเอื้อยเพิ่นว่ายังทงอยู่ในยังมีอยู่จ้ะ
ข้ากับปู่ยาย
ทงก็แบบ
ป้ามันเห็นสิเด้
เดือดแพ้ไปกินรถมันกินเลยสภาพถึงจ่อยัง
เอ้ยคือโทษทับโทษทับ
แบบนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ
เออ
ำจะพูดแล้ว
แบบ
แกขึ้นเลย
ที่เงินว่าที่เงินเหรอวะ
ซื้อไปอีกแหละ
ลูกอันกินงานมันดีเนาะ
จะพูดแล้ว
ลูกอัน
เป็นไหมพ่อ
จะพูดแล้ว
แม่บ่แม่เอาให้
ในในหนุ่ยบอกในน่ะในน่ะบอก
อีพินอีพินอีไม้อีพินนะนุ้ย
ลูกมันงามจะปีได้
นุ้ย
ปูนะกับคน
อีน่ะไอ้คนอีมน
อุ้มความอุ้มดมอยู่
น้องพินนะน้องพินนะ
หน้าตัวคนมากเลย
แรงแรงมันก็ว่าไปบุญ
มันมือม่วง
เลยน้องแก่
เนี่ยก็มา
เจ้าเจ้าเจ้า
ป้าเขาป้าป้าเขามาทอดอันนี้นะอันนั้น
กระปู
เออเอื้อยแม่นมาจากเอื้อยแม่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 นบ่เอื้อย
แบง
เคยหาผมมา
ว่าแก้วเงื่อนเปล่าเงื่อนบอก
อะไรป้าลูก
ไปดูเขาแล้วขาดเรื่องเรื่องทางออกได้
ผักบงให้ยังยังไม่กินเด้อ
ทางนี้เพิ่นแห่งกะลายพี่น้องเบิดแล้วบ่จ๊ะบ่ว่าหยังลายนะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อป้าลุง